สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับมีรายงานข่าวสั้นๆนะครับพร้อมกับการทดลองไมค์นะครับปรับไปปรับมาเพื่อให้มันลงตัว ก็ เป็นเรื่องวัคซีนจากประเทศจีนนะครับตอนนี้เนี่ยการทูตของจีนเนี่ยพยายามอย่างยิ่งที่จะเสนอ วัคซีนให้กับประเทศต่างๆเข้าใจว่าน่าจะผลิตไว้เยอะนะครับเตรียมทำกำไรเข้าประเทศเต็มที่แต่ปัญหาก็คือว่า นะการ ทดสอบเนี่ย การทดลองเนี่ย มันยังไม่ได้มาตรฐาน นะครับยังไม่ได้มีการตีพิมพ์เป็นเรื่องเป็นราวว่าผลออกมาเป็นยังไงก็แปลว่านะ ถ้าจะไปเสนอเนี่ยวิธีการอะไรต่างๆมันดูแล้วไม่น่าเชื่อถือนะครับแม้กระทั่งการจะรับไปตีพิมพ์เรื่องผลเนี่ยเขาก็ไม่มีการรับเป็นทางการ นะครับแล้วฉีดแล้วเนี่ยก็ได้ข่าวว่ามีปัญหาอยู่เหมือนกันว่า นะในประเทศจีนเนี่ยมีคนฉีดแล้วก็เป็นอัมพาตนะ ที่เม็กซิโกนี่ มีคนผู้หญิงนะลองฉีดไปแล้วปุ๊บใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงให้หลังนะครับเสียชีวิตอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่ง นะความไม่เชื่อถือในวัคซีนเทคโนโลยีของจีนนี่ก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับ ทางยุโรปนี่ปฏิเสธชัดเจนครับไม่เอาวัคซีนจีนเด็ดขาดนะครับไม่รับรองผลอเมริกาไม่ต้องพูดถึงครับไม่เอาแคนาดานี่เข้าใจว่าน่าจะไม่เอาเช่นกันออสเตรเลีย เวียดนามนะครับประกาศเลยไม่เอานะครับโดยเฉพาะเวียดนามเนี่ย เขาซื้อวัคซีนจากอเมริกาจากอังกฤษยุโรปนะ แล้วก็รัสเซียเนี่ยเขาเอาแต่ของจีนเขาปฏิเสธนั่นขนาดว่าจริงๆเนี่ยก็เป็นประเทศคอมมิวนิสต์เหมือนกันพรมแดนติดกันเนี่ยคนเวียดนามนะครับเขาไม่เอา นะ แล้วไต้หวันกับออสเตรเลียนี่ปฏิเสธชัดเจนเลยว่าไม่นะจีนเขาก็พยายามนะจะ ไปเรียกว่าให้ วัคซีนนะกับ นักกีฬาที่จะเดินทางไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศญี่ปุ่นเดือนกรกฎาคมที่จะถึงเนี่ย นะ ก็เขาบอกปฏิเสธไม่เอาเลยนะครับไม่เอา เนื่องจากว่ามันไม่ได้มาตรฐานนะพี่น้องนะคนเขาก็ไม่อยากจะไปเสี่ยงนะ ทีนี้มีประเทศใดบ้างล่ะที่นะ ไม่มีทางเลือกแล้วก็นะจีนเขาจะให้ฟรีอะไรเงี้ยนะ ก็มีอยู่หลายประเทศนะครับ โดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการนะแสดงกล้ามว่าเป็นพี่ใหญ่ดูแลน้องๆได้ว่างั้นเถอะนะครับแต่นี่ประเทศไทยเรานี่ว่าเป็นนะ เป็นลูกไล่ของประเทศจีนเนี่ยก็ไม่เอานะเพราะคนไทยเราก็ไม่ธรรมดาบีบจนกระทั่งบิ๊กตู่ต้องออกมาฉีดเองนะครับแอสตราเซเนกาไม่ใช่ของจีน นะครับออกมาฉีดเองนี่กลัวคนไม่ไว้ใจนะ ก็ถึงขนาดว่าให้หมอยงเนี่ยเป็นคนมาฉีดเองกับมือ แล้วก็มีการเลือกด้วยจะเอาเข็มไหนอย่างเงี้ยนะ <laughs> นี่แปลว่าวิกฤตศรัทธาของรัฐบาลคสช.นี่มันไม่ไหวแล้วครับใกล้เข้ามาแล้วนะทาง ถึงจุดจบของคสช.เนี่ย แต่ว่านะเราก็ประมาทไม่ได้หรอกนะครับเรื่องการเมืองเราดูในพม่านะวันนี้นะสิ่งที่เกิดขึ้นในพม่าเดี๋ยวค่อยมาคุยกันในรายละเอียดกัน แต่ว่าเนี่ยวันนี้พม่าเนี่ย นอกจากกระจายเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วก็ไม่ยอมลงไม่ยอมลงยังไม่พอนะครับไล่ยิงหนักอีกต่างหากต่างชาติเขาบอยคอตมันไม่สนใจแล้วครับ วันนี้ประชาชนเลยต้องประกาศสู้นะมีกำลังทหารขึ้นมาสู้ เกรงว่านะทำสู้กันอย่างเงี้ย นะครับจะเอาชนะ ทหารพม่าซึ่งวางกำลังไว้อย่างเต็มที่เนี่ยอาจจะยากหน่อยอาจจะกลายเป็นสงครามกลางเมือง แต่ว่าวันนี้สิ่งที่น่ายินดีคือว่าเราได้เห็นถึงวัฒนาการของ ในพม่าเนี่ยว่า มันมีขบวนการนำเกิดขึ้นนะรวมกันเป็นพลังปวงชนแห่งชาตินะซึ่งก็นะประมาณอย่างที่ผมพูดไว้เด๊ะเลยนะเพราะว่าที่สุดแล้วถ้าเผด็จการมันไม่ลงเนี่ยปืนเราสู้มันไม่ได้จริง ทางกฎหมายถ้าไปผิดกฎหมายมันก็ไล่ฆ่าอ้างกฎหมายไล่ฆ่าเราเนี่ยนะสิ่งที่เราต้องทำก็คืออยู่บนความชอบธรรมสร้างขบวนประชาชนขึ้นมาได้แรงสนับสนุนจากต่างประเทศแล้วมีกำลังกองกำลังสำหรับปกป้องพวกเรา นะครับต่อไว้คอยป้องกันตัวเอง แล้วขณะเดียวกันต้องมีฝ่ายพลเรือนซึ่ง นะลุกขึ้นมาประกาศเป็นตัวแทนปวงชนชาวไทยถ้าจะต้องตั้งรัฐบาลแข่งกันอะไรเงี้ยนะครับการสนับสนุนของทั่วโลกเนี่ยมันก็จะช่วยความเป็นไปได้ของการปฏิวัติประชาชนซึ่งนะมันเป็นมิติที่ต้องแปลกใหม่ไปนะ ลำพังการลุกทั่วประเทศนี่ลุกโดยไม่มีแผนการไม่มีอะไรเนี่ยมันไม่สำเร็จหรอกนะครับจริงๆเราต้องดูว่าเขามีอะไรเรามีอะไรแล้วเราจะทำยังไงให้ชนะเขาได้มีความชอบธรรมแล้วก็ถึงขนาดว่าล้มล้างอำนาจของเผด็จการสร้าง อำนาจในนามของตัวแทนประชาชนขึ้นมาแทน แล้วก็จัดการประเทศให้อยู่ในกรอบของประชาธิปไตยนะ พูดเรื่องจีนนะ มีอยู่อีกประเด็นหนึ่งซึ่งลืมไปก็คือว่า <coughs> เพราะว่าวัคซีนเนี่ยนะไปให้ใครนะใครเขาก็ไม่เอาประเทศเจริญแล้วเนี่ย วันนี้ก็ <coughs> นะต้องการโปรโมทอย่างเต็มที่ใครอยากจะเดินทางนะเข้าประเทศเนี่ยนะ เข้าประเทศจีนโดยเฉพาะยิ่งนะหรือเดินทางนานาชาติด้วยนะ ก็นะถ้าฉีดวัคซีนจีนนะใช้วัคซีนจีนเนี่ยจะออกพาสปอร์ตให้นะแล้วก็จะเดินทางเข้าประเทศอะไรทั้งหลายเนี่ยนะประเทศจีนเนี่ยถือว่าง่ายเลยทางสะดวกเลยนะเปิดช่องให้ ก็ปรากฏว่านะฮะประเทศเจริญแล้วเขาก็ไม่ยอมรับครับใครฉีดวัคซีนจีนจะขอเข้าประเทศอื่นเนี่ยนะครับ เขาไม่ยอมนะแม้กระทั่งเวียดนามกับออสเตรเลียถ้าจำไม่ผิดก็ไม่ยอม นะ แต่ว่าแล้วคนจีนก็อ้างว่านี่ต้องการให้การเดินทางนานาชาติเนี่ยมันเป็นไปได้ง่ายและสะดวกขึ้นนะก็จะช่วยนะแต่ปรากฏว่าประเทศต่างๆไม่เอาด้วยนะ แล้วก็มีการรายงานกันว่าแหมก็คงอยากจะเป็นพี่ใหญ่นะเอาวัคซีนไปแล้วก็ นะแสดงว่าตัวเองเนี่ยเป็นมหาอำนาจนะ แต่มันปัญหาก็คือนี่แหละคล้ายๆรัฐบาลประยุทธ์นะคนเขาไม่ศรัทธาเขาไม่เอาด้วยเนี่ยมันเป็นวิกฤตศรัทธาซึ่งการจะให้จีนสร้างวิกฤตศรัทธาจากตรงนี้ผมว่าใช้เวลาหลายสิบปีครับต้องพิสูจน์ให้เห็นหัวเห็นหางกันจริงๆว่านะทำอะไรออกมาแล้วเชื่อถือได้นะครับนี่ก็เป็นเกร็ดการเมืองเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับวัคซีน ก็นะ ยังไงก็แล้วแต่นะครับยังไงความปลอดภัยในเรื่องของ โควิดเนี่ยเรายังต้องระมัดระวังกันต่ออีกนิดหนึ่งนะครับใส่หน้ากากล้างมือนะครับดูแลตัวเองนะครับอันไหนเป็นความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นก็ประคองกันไปอีกระยะหนึ่งนะครับซึ่งก็เชื่อว่านะโดย timing ของมันเนี่ยก็น่าจะหดหายไปตามกาลเวลายิ่งมีคนฉีดวัคซีนเยอะนะรอบประเทศไทยเราเนี่ยมันก็ช่วยเราได้อีกระดับหนึ่งแต่ถ้าต่อไปแล้วกำลังจะเปิดประเทศนะถ้าเรายังกำจัดมันได้ไม่สิ้นไปเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่เราต้องระมัดระวังตัวกันต่ออีกนิดหนึ่งนะครับบุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ